อาชีพเก็บของเก่าแบบพี่ช่วงโควิดเป็นไงบ้างคะ
โอ้ยยิ่งขยะเยอะยิ่งกำไรเลยล่ะพี่ยังเคยภาวนาเลยให้ขยะเยอะกว่านี้พี่จะได้แบบล่ำซ้ำเลยทีเนี้ย ล้อเล่นล้อเล่นหยอกหยอกแต่เมื่อก่อนพี่คิดอย่างนั้นจริงๆนะแต่เหมือนเขาจะลงโทษพี่อะ นั่งได้ไหมเมื่อย
เอาตามสบายเลยครับพี่คุยกันชิวๆครับ
แล้วมันก็มีอยู่ช่วงหนึ่งเหมือนพี่ไม่สบาย มันหายใจไม่ออกมันแน่นหน้าอกตอนแรกคิดว่าเป็นโควิดแน่ๆเลยคือไปตรวจปรากฏว่ามันไม่ใช่มันแค่ปอดอักเสบนะฮะแล้วพอไปอยู่โรงพยาบาลแล้วมันก็เห็นว่าหมอกับพยาบาลน่ะเขาขาดแคลนยิ่งหมอที่มารักษาพี่อ่ะเขาโดนไปทำโควิดหมดเลย
บุคลากรทางการแพทย์ที่ไม่พอก็จริงอยู่นะคะ แต่ว่าหลักๆเลยก็คือยังขาดชุด PPE ที่สำคัญมากสำหรับบุคลากร จึงทำให้ทีมบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยน้อยลงไปด้วยค่ะ
ออกมารักษาหายแล้วเนี่ยก็เลยมารู้ว่าชุดที่หมอเขาใส่นั่นแหละมันทำได้จากขวดพลาสติก อ้าวอาชีพพี่ดิขวดพลาสติกมีเยอะพี่ก็เลยสามารถเอามาช่วยเขาได้ไอ้ที่น้องกินอยู่หมดยัง พี่ขอนะ
อ๋อได้ครับได้พี่ เหมือนผมได้ช่วยพี่เหมือนกันนะเนี่ย
ก็เลยเปลี่ยนความคิดใหม่ กันไว้ส่วนหนึ่งไว้ขายอีกส่วนหนึ่งพี่ก็เลยมาหยอดไว้ที่ปั๊มนี้แล้วก็หยอดทุกวันนั่นแหละเพื่อคิดว่ามันคงจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะพอจะช่วยพวกพี่หมอพวกพยาบาลเขาได้บ้างอะไรเงี้ย
เราอยากขอบคุณโครงการดีๆ อย่างโครงการแยกขวดช่วยหมอที่ช่วยเหลือบุคลากรและก็ผู้ป่วยในระยะวิกฤตนี้นะคะ ที่เก็บขวดพลาสติกมาเข้าในโครงการนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
จริงๆแล้วก็ต้องขอบคุณทุกคนเลยนะครับที่มาช่วยเหลือโครงการนี้ครับเพราะว่าผมเองคนเดียวไม่สามารถทำแบบนี้ได้หรอกนะครับการที่เราจะเริ่มทำอะไรก็แล้วแต่นะครับแบบ คิดจะทำหรือลงมือทำแล้วอ่ะผมคิดว่ามันมีคุณค่าทั้งนั้นแหละครับ
เป็นที่เกิดเรื่องราวดีๆ เพื่อเป็นตรงกลางเติมเต็มให้เราได้เจอกัน PTT Station เติมเต็มทุกความสุข